สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Horizon Forza Horizon สี่ นะครับ ไม่ใช่ภาค ห้า นะเพื่อนๆ <laughs> ภาค ห้า ยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ก็เล่นภาค สี่ ให้ดูไปก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้มันลดราคาเยอะมากนะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้นะฮะ ผมเอาเจ้า คันนี้ครับ เดาซิว่าเป็นรุ่นอะไรครับเพื่อนๆดู นี่ Honda นะครับ Honda Civic อาร์ เอส นะฮะ รุ่นใหม่ล่าสัตว์ เอ้ย <laughs> รุ่นเก่าดึกดำบรรพ์เลยนะฮะ ไม่รู้ไม่รู้รถปีอะไรนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้นะครับว่ารถปีอะไรนะ ก็ผมจะเอาเจ้าคันนี้ มาทำการ modify นะ มาอัปเกรดนะฮะ เอาไว้ไปหวดกับอ้นคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการเอารถคันนี้ไปไล่หวดกับอ้นนะครับ โดยไปแข่งกับ บอทด้วยนะ อ่า บอทที่เป็น user จริง แต่มันเอามาเป็นบอทให้เรานะครับ ก็เดี๋ยวจะแต่งคันนี้ให้มันอยู่ในคลาส A นะ เกมเนี้ย อ่า มันมีรถทั้งหมดประมาณ ห้า คลาสนะครับ D E เอ้ย D C B A แล้วก็ S S S หนึ่ง S สอง แล้วก็ X อ่า มีหก มีหก ประมาณหกนะ ผมเพิ่งเล่นใหม่ ถ้า ข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยนะเพื่อนๆนะฮะ ก็ ไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเอาเจ้าคันนี้ไป อัปเกรดกันนะเพื่อนๆนะผมก็จะใช้ เครื่องเดิมนะ จะอัปเกรดเองเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องเดิมนะครับ นี่เครื่องเดิม นะฮะ แต่ก่อนอื่นผมจะทำ wide body หน่อย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะว่าช่วงล่าง ทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นต้องขอปรับช่วงล่างก่อนอ่าไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นขับสี่นะฮะ เพราะว่าเรายังมือใหม่อยู่ เราก็จะเน้นขับสี่เป็นหลัก อ่า เครื่องเดิม อ่า เดี๋ยวใส่ wide body ก่อน นี่นะฮะ เพื่อให้ control ตัวนี้มัน ควบคุมรถได้ดีนะ ผมจะเน้นไปที่การควบคุมรถ นะ ส่วนความแรงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ <laughs> เอาเน้นควบคุมไปก่อนนะ อ่า ใส่ winch หลังเป็นตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้อะไร อ๋อ เอ้ย อันนี้สวยกว่าปะ อ๋อ แต่อันนี้มันจะ control ดีกว่าครับ อันนี้ control ดีกว่า โอเค อ่า ทีนี้ไปที่ช่วงล่าง ไปที่ช่วงล่างฮะ ยางเดี๋ยวผมใส่เป็น อันนี้ แหลกไท อันนี้ก็แหลกไทเหมือนกัน โห แต่อันนี้คือแบบ ยางเทพเลยนะ โอ้ อันนี้ยางลุยหิมะครับ อ่า ผมใส่ ยางเทพเลยแล้วกันนะ ไป จัดไปครับ หน้ายาง อ่า ขอกว้างนิดนึง โห ใหญ่ไปปะวะ โอ้นี้ใหญ่จัดเลยไม่ไหวครับไม่ไหวฮะ เออเอาสักเบอร์นี้พอนะกลางๆสองสี่ห้านะเพราะรถมันไม่ใหญ่มากนะ สักสองสี่ห้าหน้าหลัง ข้างหลังใหญ่หน่อยฮะข้างหลังใหญ่หน่อยแต่จริงๆมันรถขับสี่นะมันต้องเท่ากันนะ ขับสี่เอ๊ะแต่มัน อ่ะเราลองข้างหลังใหญ่หน่อยดูซิเป็นไง อ๋อตัว ออกตัวมันจะไม่ค่อยดีนะ ออกตัวมันจะไม่ค่อยดีนะครับ อ่าใส่เท่ากันขับสี่ใส่เท่ากันโอเค เดี๋ยวผมเลือกขอเลือกลายล้อแม็กก่อนนะเพื่อนๆอ่าอันนี้เป็นของอะไรสปอร์ต อันนี้ Multipress อันนี้ special อ๋อ special เลยเหรอ เดี๋ยวนะผมเอาแค่นี้พอดีกว่า มันมันมีอยู่ลายหนึ่งที่ผมดูไว้มันสวยนะเพื่อนๆ โอ แซด ผมดูก่อน ลายไหนวะผมเห็นลายโอ้อันนี้อันนี้อันนี้นี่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 อันนี้ละลายนี้สวยครับ โอ แซด ตัวนี้ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนสีนะเดี๋ยวไว้ไปเปลี่ยนสีล้อแม็กนะครับอันนี้ผมเปิดจริงๆคันนี้มันถูกโมไปแล้วนะแต่ผมเอามา มา เดี๋ยวมาเล่นเอ๊ะอันนี้ทำไม มันดูตัวแดง ทำไมมันดูตัวแดง จริงๆก็อยากใส่ให้ล้อมันใหญ่หน่อยนะ อันนี้มันเล็กไปเอาสัก อ่าสิบห้าแล้วกันนะ สิบห้าแล้วกันนะครับ ข้างหลังก็สิบห้าเหมือนกัน ใส่สักขอบสิบห้าแล้วกัน โอเค ช่วงล่างโอเคแล้ว ผมจะไล่จาก handling เป็นหลักนะเพื่อนๆอันนี้ อันนี้เป็นคลัตช์นะฮะโอเค อันนี้เกียร์อ่า จัดไป แล้วก็นี้เพลากลางฮะ นี้เต็ดเต็ด นะ จัดเต็มกันไปเลย ในช่วงล่างอันนี้ชุดเบรก อ่าเบรกผมใส่เป็น แหลกอยู่แล้วนะเป็นจานแบบ เขาเรียกอะไรนะ จานเทพๆหน่อยฮะช่วงล่างผมทำมาแล้ว เป็นช่วงล่างสำหรับวิ่งแท็กนะฮะอันนี้ช่วงล่างดิฟ โอเค แล้วก็มาไล่เบาอันนี้ใส่เต็มไปละ จริงๆคันนี้ผมมีแต่งไปแล้วครับ <laughs> แต่ ไล่เบาหน่อยไล่เบาอ่าไล่เบาหน่อยฮะ อันนี้ไล่เบาไปโอ้ยคือ control ไป แปดจุดหก แล้วเพื่อน น่าจะขับดีนะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองมาดูระบบ เนี่ยหัวใจหลักครับระบบเครื่องนะ ความแรงผมจะไปได้ถึงไหน อันนี้ผมใช้เครื่องเดิมก่อนนะเพื่อนๆผมยังไม่ใส่เครื่องเครื่องซิ่งนะ ลองดูก่อนนะ นี่จัดเต็มไปเลย ยังรถยังอยู่คลาส B อยู่นะ นี่ขึ้นคลาส A แล้วฮะ จัดเต็มทุกอย่าง นี่ฮะ เพราะผมจะจูนรถไม่ให้เกินคลาส A นะฮะ โอ้ นี่ไปคลาส A ละ เดี๋ยวนะ ลูกอ่ะเสื้อสูบเราเอาเดิมๆไปก่อน อ่ะเสื้อสูบเดิมๆไปก่อน เดี๋ยวดู อินเตอร์ฮะ อันนี้ oil cooling อ่า เดี๋ยวผมขอดูที่ชุดคลัตช์ก่อน จะเอาใส่ชุดคลัตช์เทพไปก่อนเลยฮะ เน้นระบบส่งกำลังก่อนนะ โอ้ยเกิน เอาเอาตัวนี้พอฮะ ออยลูก อ่า อันนี้ เจ็ดเก้าเก้า นี่คือยังอยู่ในคลาส A นะ ถ้าเลยนี่ถ้าเป็น แปดร้อย ถึง แปดร้อยหนึ่ง นี่มันจะกลายเป็น เอ่อ ขยับไปเป็นคลาส S แล้วเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวเราดูว่าเราจะ ขยับอะไรได้บ้าง โห นี่ขยับ พอขยับชุดกระบอกสูบกับลูกสูบนี่ไปนู่นเลยนะ <laughs> อ่ะโอเค เจ็ดเก้าเก้า ลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองเอานี้ไปหวดดูก่อนนะ เราลองไปซิ่งดูสักรอบแล้ว มาดูว่า จะไหวไหมนะฮะ เครื่องเดิมนะ เครื่องเดิมแต่งเต็ม อ่า ผมขอไป ไปทำไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวนะ เอาจูน เดี๋ยว เดี๋ยวขอจูนเกียร์นิดนึงฮะ เกียร์ อ่า เอา เอา เอาสั้นหน่อย เกียร์กระชับกระชับหน่อยอะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวลองไปซิ่ง เดี๋ยวลองไป อย่างอื่นผมยังไม่จับปรับนะ ผมปรับเกียร์อย่างเดียวก่อน อ่า โอเค เดี๋ยวไปดู paint หน่อยฮะ paint อันไหนวะ มันต้องมี paint สิ อยู่ไหนอะ <laughs> ผมหา paint ไม่เจอ อ่า design and paint ผมจะไปเปลี่ยนล้อแม็กฮะ ไปเปลี่ยนสีล้อแม็กก่อนให้เป็นสีเดิม สีเดิมมันสวยนะ อืม ของเดิมมันอะ Back Space คือ Save Base Color อะ ยังไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ของเดิมมันเป็น นี่นี่ของเดิมมัน ของเดิมมัน โอเค อันนี้คือของเดิมมันครับ อ่า โอเค อันนี้ นี่ล้อเดิมมันสวยนะ แล้วเดี๋ยวผมไปหา ไปหาลาย เดี๋ยวไปหาลายก่อนนะ หาลายรถนะเพื่อนๆ อ่า โอเค ไฟล์ new design ผมล้อมันมาด้วยเหรอ ผมไม่อยากได้ล้ออ่ะ ผมอยากได้แค่สีอ่ะ อยากได้แค่สีมันอ่ะ ไม่อยากได้ล้อเลย เดี๋ยวนะ เอ่อ อันนี้ดีไซน์มันคือจะเป็นแบบ มายกชุดเขาเลยอะ เนี่ย อันนี้สวยอะ โอ้ยสีส้มนี่ก็สวยนะ เนี่ยอันนี้สวยอะ อยากได้อะ ลองดูก่อนนะ ว่ามันถ้ามันมาล้อแล้วผมไปเปลี่ยน <laughs> ไปเปลี่ยนเป็นล้อที่ผมอยากได้ได้ไหม อันนี้ผมเพิ่งเพิ่งจะเล่นได้สักพักหนึ่งนะเพื่อนๆ ก็จะออกแนวแบบไอ้นี่หน่อยนะ โอเค เดี๋ยวลองดูซิ ว่าได้ไหม ขอดูก่อน อ้าว ล้อผมนั้นเป็นลายเนี้ย เออ เดี๋ยวผมลองเข้าไปเปลี่ยนล้อดูซิว่าได้ไหม อยากเปลี่ยนล้อฮะ ไม่รู้มันยอมป่ะ เพราะอันเนี้ยเราโหลด เหมือนเราโหลดลายเข้ามาครับ เอาลายเข้ามาเลย โอเค อ่า ผมจะไปเปลี่ยนล้อเดี๋ยวนะ อัปเกรดแอนจูน โอเค แอทอม เราจะไปเปลี่ยนล้ออย่างเดียวนะ ตัวนี้ อ่า น่าจะได้นะ เราเอาลายมาอย่างเดียว นี่ดีเอา โอ แซด เหมือนเดิม เฮ้ย ทำไมไม่ได้อะ อ๋อ ลายเดิมแต่มันเป็นสีดำ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสีล้อฮะ เปลี่ยนได้เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ ไม่ได้ครับ ต้องเป็น ต้องเป็นล้อเขา เอาโอเคลองดูก่อน ล้อดำก็ดำวะ <laughs> ชอบลายอะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปหวดสักสนามหนึ่งนะ เพื่อลองรถนะเพื่อนๆว่ารถโอเคไหมนะ เดี๋ยวผมมาหาสนามก่อน สนามที่ยังไม่เคยวิ่ง อ่า ต้องเป็นสตรีท เดี๋ยวผม อ่ะนี่เดี๋ยวผมไปสนามนี้ อ่ะ ไกลหน่อยฮะ
Turn around when it is safe to do so. In two hundred yards, turn right. Turn right. In four hundred yards, turn left.
โอ้ รถบังคับง่ายมากเลยเพื่อน
Turn left.
แต่รถมันช้าไปหน่อยฮะ โอ้แต่รถ control ง่ายนะ
In four hundred yards, turn right. Turn right.
เดี๋ยวผมลองสนามนี้ดูก่อนครับใกล้ๆนี้
Got that Range Rover ready for you down at the garage.
อ่าเดี๋ยวเราลองสนามนี้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปหวดสนามนู้นต่อฮะ ไป เดี๋ยววันนี้จัดให้สองสนามนะครับสำหรับคลิปแรกของผมนะ Civic อาร์ เอส ฮะเพื่อนๆ มาแล้ว อ่าเดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงเกมนิดนึงนะ เพื่อความสะใจนะฮะ เอ ไปเลยฮะไม่ต้องจูนแล้วลุย อันนี้เป็นรถคลาส A ทั้งหมดนะเพื่อนๆ โอ้ โอ้โหโดนแซงเลยชนเหล็กไปนิดเดียว ถนนมีให้วิ่งไม่วิ่งนะ โอ้โหโดนทิ้งห่างเลย มาทันแล้วครับ โอ้ชน โอ้ยขวางทำไมเนี่ย ดันอย่างเดียว เอาเบรกทำไมเนี่ย ดูดูดูมันดูมัน มาแล้วครับ มาแล้วครับ ที่หนึ่งแล้วครับ เรียบร้อยครับผม <laughs> สนามนี้เราก็เล่นที่หนึ่งมาก่อนนะฮะ แหม ขึ้นโพเดียมครับ ขึ้นโพเดียม อ่ะ เดี๋ยวไปขวดอีกสักสนามนะฮะ ลองรถ ลองรถนะเพื่อน
Okay, final round of Horizon Road Racing Series.
ๆ อืม สนามใหม่งอกขึ้นมาแล้วฮะ
After this, I have something a little different in mind. Something bigger.
เดี๋ยวสนามต่อไปเราไป street บ้าง street street เมื่อกี้ผมอยู่ตรง ผมเรื่องตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ เอะ ตอนนี้เราอยู่ไหนวะ หารถตัวเองไม่เจอฮะตอนนี้ <laughs> อ๋อ อยู่นี่ โอเค อ่า เมื่อกี้เราขึ้นจะขึ้นไปข้างบนนู่นไง โอ้ ตรงนี้เลยนะ งั้นเราไปสนามที่ใกล้ก่อนแล้วกัน แถวนี้มีไหม แถวเราไม่มีเลยนะฮะ มีอันนี้ อ่ะ ไปอันนี้ดีกว่านะ ไป สนามใหม่ครับ เดี๋ยวผมจูนลองจูนเกียร์ให้ ให้ กระชับขึ้นอีกหน่อยดีกว่าครับ แต่รถโอเคละ เข้าโค้งดีละ จูนเกียร์ให้กระชับขึ้นอีกนิดนึงอะ แต่ต้นมันโอเคแล้วนะผมว่า แต่ลองขับดูก่อนฮะ เนี่ยปลายเกียร์มันยานไปหน่อยฮะ เย้
You have arrived at your destination.
ไป อวดกันนะ ชอบลายรถนะชอบลายรถ ผมไม่เจอซีวิก สามประตูด้วย อ่าเดี๋ยวผม อ่าขอปรับเกียร์อีกนิด ผมว่าอย่างเมื่อกี้ดีกว่าครับ ให้เกียร์หนึ่งมันยาวหน่อย โอเคไป มันจะได้มีความเร็วปลายนิดนึงฮะความเร็วปลายมันขึ้นช้า นะครับ โอ้ยตันร้อยสี่แล้วฮะ หนามอย่างยาว โอ้ย สบายครับ ทิ้งหาย หายหายเลยฮะคุณผู้ชมดูดิ โหที่ที่สองยังไม่เข้าเส้นเลย เดี๋ยวดูฮะห่างจากผมกี่วิโอ้ย สามเท่าไหร่อ่ะ สิบวิฮะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมก็นะ ผมทำรถไว้เตรียมหวดกับอ้นแล้วฮะ แต่ไม่รู้อ้นจะมาได้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวยังไงติดตามชม อี พี ต่อไปนะคุณผู้ชม ก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้กันนะ ครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับว่าเกมนี้โอเคนะ สนุกนะครับ ผมจะได้มาจัดให้เรื่อยๆนะครับ นี่นะ ห้าลาย แหมเสียดายนะ ถ้าล้อเป็น สีที่ผมต้องการได้จำเลยฮะ แต่ว่าอันนี้เราไปโหลด โหลด เอ่อ ลายเขามาเล่นนะครับ ลายที่คนเขาแต่งไว้มาเล่นนะ ผมก็ อ่า เปลี่ยนอะไรไม่ได้นะ เราก็ทำอะไรคัสตอมเขาไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม